เอาครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวชาวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับผมเองมาอยู่ตลาดบ้านหันนะครับผมเสาร์วันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมตลาดเสาร์วันพุธนะครับพี่น้องสำหรับผู้อยากมาย่างตลาดแล้วก็มาแต่เช้าๆนะครับผมตลาดอยู่ทางออกจากสารคามมาร้อยเอ็ดนะครับผมออกจากตัวเลยหนาเลื่อนจำมาประมาณสี่กิโลห้ากิโลนะพี่น้องนะครับติดถนนใหญ่นะครับท่านที่เพิ่งเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจจังหน่อยด้วยครับพี่น้องนะครับมื้อนี้มาอยู่ทางโซนง่วงงามเปิดคลิปเลยครับพี่น้องนะครับผมสำหรับผู้อยากได้ง่วงไปเลี้ยงมื้อนี้ผ้าเบิ้งหลากหลายราคานะครับผม นะครับ มีทุกแบบนะครับสำหรับผู้มักแม่ลูกหรือมักแม่สาวแดงๆงามๆนะครับคลิปนี้ว่าผิดหวังแน่นอนครับเอาพันธุกรรมดีนะครับเดี๋ยวมาเบิ้งแม่ที่แรกนะครับสักก้อนนะครับของอ้ายเพิ่นนะครับเจ้าบาทอ้ายแม่สาวตัวนี้
เปิดไปสิบสองหาครับ
เปิดไว้แสนสองหมื่นห้าพันลูกพ่อได้ครับตัวนี้
ลูก ซี วาย ศูนย์กับหกครับ
ลูกสาวซีไว้ศูนย์เก้าหกจักเดือนแล้วครับ
สามเดือนครับ
สิบสามเดือนนะเด้อครับพี่น้องตัวนี้สิบสามเดือนส่วนสูงร้อยเท่าไรครับ
ร้อยสี่สิบบวกครับ
ร้อยสี่สิบบวกนะครับผมตีเอฟไหมครับ
อ่าบัวครับ
บอสตีเอฟเนาะเอ่อง่วงมาแต่อำเภอไหนครับ
อ่าน้องเก้นสร้างครับพ่อผู้ไว้
อ่าหนองเขื่อนสร้างนะครับผมคอกพอ
พ่อไว้ครับ
พออ้วยเนาะนะครับผมเอาราคาเปิดไว้
สิบสองครับ
แสนสอง
กับผ่า
นะครับเอาติดต่อเบอร์โทรไหนก่อนครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์ศูนย์สี่
ศูนย์ศูนย์สี่
หกสอง
หกสอง
หกเจ็ดครับ
หกเจ็ดนะครับผมขอบคุณหลายๆครับผมอันนี้แม่สาวด้วยพี่น้องนะครับลูกสาว ซี วาย ศูนย์เก้าหกใบหลอดครบเนาะครับผมเนาะ
ผมครบครับ
เอาครับมาเบิ่ง จากทางกาฬสินธุ์นะครับอันนี้แม่สาว เอฟ หนึ่ง เนาะ นะครับไล่ไปได้ครับไอ้ตัวนี้ เปิดไว้แสนสี่เนาะเอาใบมาเบิ่งนะครับไอ้นะครับ เอฟ หนึ่ง นะครับพี่น้องนะครับ นะครับ ซี เอ็น ยกกำลังสองนะครับผมมิเตอร์ ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับพี่น้องลูกสาว ซี วาย อายุเจ็ดเดือนแล้วครับ สิบสามเดือนนะครับเปิดไว้แสนสี่ครับพี่น้องนะครับตัวนี้ อันนี้ครับพี่น้องตัวอย่างใบเพชรดีกรีท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะครับผมคนละอย่างนะพี่น้องใบเพชรกับใบผสมนี่คนละอย่างนะครับหลายท่านเข้าใจผิดกันอยู่อันนี้คือใบพัฒนาพันธุกรรมนะครับจดงัว เอฟ หนึ่ง ครับพี่น้องแสนสี่นะครับเอาเดี๋ยวตัวตัวที่สองนี่ไล่ไปไหนครับ
หกสิบห้าครับ
ตัวที่สองนี่หกหมื่นห้าอันนี้ก็ เอฟ หนึ่ง คือกันนะครับผมเป็นลูกของสติงเล่สองศูนย์หนึ่งนะครับผม เอาตัวนี้หกหมื่นห้าพันแม่สาวส่วนสูงคูนี่วัดมาหลายไปไหนครับ
ตัวนี้ร้อยสามเจ็ดตัวนั้นวันร้อยสามสิบห้าครับ
อ่า อ่าตัวนี้ร้อยสามเจ็ดนะครับผมอ่าตัวที่แรกร้อยสามห้าเนาะ
ครับผม
เอาครับเบอร์โทรติดต่อได้ครับไอ้
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งเก้าสอง
หนึ่งเก้าสอง
หนึ่งสองหนึ่งสาม
หนึ่งสองหนึ่งสามนะครับเอาขอบคุณหลายๆครับผม เอาเดี๋ยวมาเบิ้งของไอปีนะครับไอปีเอามาเบิ้งนะครับ สวัสดีครับเอาได้แม่สาวนะครับพี่น้องนะครับของไอปี มาจากทางสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดครับพี่น้องนะครับสำหรับแม่สาว ตัวงามสำหรับผู้มักโบสนะครับผสมมาไปครับไอ้ อ่าผสม เค เอฟ สามหนึ่ง เจ็ดเดือนละพี่น้องนะครับผม ปาด สูง ครับครับสูงท่วมหัวจากควางคุณละพี่น้อง เอาครับผสม เค เอฟ แม่คักบ่บาทที่นี่งัวใหญ่กว่าคนครับพี่น้อง บ้าไม่ <laughs> เอาอย่าไปส้นเขา เอาครับตัวนี้ลูกพ่อไหนครับวะ บ่หูเนาะแต่ว่าในทอง เค เอฟ สามหนึ่งเนาะ จักเดือนร้อย จะเข้าเจ็ดเดือนแล้วนะครับผมส่วนสูงวัดมาเท่าไหร่ก็ครับ ร้อยสี่สิบเก้าถึงร้อยห้าสิบนี่เนาะราคาเปิดไว้นะครับบาทนี้
แสนสี่หมื่นห้าพัน
หนึ่งแสนสี่หมื่นกับอีกห้าพันนะครับอของของไอปีนะครับจากสุวรรณภูมิเบอร์โทรนะครับไอ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หกหกหนึ่ง
หกหกหนึ่ง
สองแปดเจ็ดห้าครับ
สองแปดเจ็ดห้าครับพี่น้องนะครับพันธุกรรมหัวโลนธรรมชาตินะพี่น้องนะครับโบสครบเครื่อง ราคาห้องยังต่อรองได้ทั้งอำเภอสุวรรณภูมินะครับเอาสะดือก็งามครับพี่น้องเอาหัวนมซีหัวปกตินะครับบ่มีติง เอารับประกันให้นะครับของไอปีของดีมีคุณภาพนะครับ ขอบคุณหลายครับไอ้นะครับโอ้ยาวครับพี่น้องมักงัวทอง นะครับในทอง เค เอฟ สามหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับ ผมเอกวลิตทองสมบูรณ์นะครับ จากร้านสาบูรณ์คลังเกษตรครับ เอเย่นโคแมกจังหวัดมหาสารคามร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์นะครับ กินง่ายใช้ดีทวีกำไรนะครับโคแมกใครสนใจจะเป็นตัวแทนจำหน่าย สามารถติดต่อได้ที่ร้านสาบูรณ์คลังเกษตร หรือว่าเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด เก้า สาม ห้า เก้า เก้า โคแมกนะครับ สูตรไม่มียูเรียทั้งสองสูตร ขอบคุณครับ
แม่ลูกนะครับผมจะมาครับพี่ แสนเอ็ดนะครับผมลูกจะเดือนแล้ว ใช่ครับแปดเดือน อ่าลูกเจ็ดเดือนนะครับผมแม่ผสมอีกไหมครับ ผสมพอไหนไปเนาะครับ ใส่ เค เอฟ หกแปดเนาะ นะครับผม เมียเอามาจากโตครับมือนี่ เอาคู่เดียวนี่เนาะแม่สูงเท่าไหร่ก่อนครับ หนึ่งร้อยสี่สิบได้นะครับผมลูกตัวที่ไหนครับน้าแม่นี่ ลูกแรกเนาะ นะครับฝากเบอร์โทรด้วยนะครับ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ หกราคาเปิดไปเท่าไหร่ครับ แสนเอ็ดนะครับเอาแสนเอ็ด เอามักแม่ลูกนะครับผมเอาติดต่อมาครับพี่น้องหาอย่างไรน้ำเพลินเบอร์โทรก็ตามที่ขอให้นะครับผม แม่ลูกของไผ่นอครับนี่ จะบาทละครับ
เจ็ดสิบสองจ้ะ
เจ็ดหมื่นสองป่ะครับ เอาครับลูก หลอดให้ลูกโค้มโต ลูกลูกโค้มโตเนาะนะครับประมาณจะเดือนแล้วครับลูก อ่าลูกเฮ็ดเขาเลยด้วยครับพี่น้องนะครับลูกเฮ็ดเขาเรียบร้อยแล้วอ่าหกเดือนนะครับผมแม่ผสมอีกไปครับ เดือนหนึ่งใส่พอไดเนาะครับ อ่าโค้มโตนะ อ่างัวผู้เฒ่าเลี้ยงนะครับแม่ก็อยู่ประมาณร้อยสี่สิบได้อยู่ครับส่วนสูง ครับค่าเฉลี่ยนะครับ เอา อ่างัวมาแต่อำเภอได้ก่อนครับ โกสุมพิสัยมาจากโตมานี่ โค้มเดียวนี่เนาะนะครับเจ็ดหมื่นกับอีกสองพันเบอร์โทรติดต่อได้ก่อนครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์ หก สอง หกศูนย์สอง ศูนย์เก้าเก้าหนึ่งนะครับขอบคุณหลายๆครับผม นะครับมา ราคาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นคนนะครับพี่น้องเอาแม่หูนี่พูดได้ครับว่าหูไผ่ฮ้อครับนี่ หลายไปได้ครับไอ้
แสนห้าพันครับ
แสนก็อีกห้าพันลูกข้อใดตัวนี้
ลูกวีโก้ครับ
ลูกวิโก้นะครับผมอันนี้
ได้สิบเดือนกว่า
อ่าสิบเดือนกว่านะครับผมลูกวิโก้ ตัวผู้ตัวแม่ครับนี่
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่นะครับอ่าลูกสาววีโก้เด้อพี่น้องนะครับผมอายุสิบเดือนกว่าเนาะ
ครับผม
อ่าหูประมาณจะเส้นไร
บ่ได้วัดครับ
ห้าสิบหอดปะ เฉียดเฉียดด้วยเนาะอ่าสี่สิบบวกนะครับผม เอาครับส่วนสูงกับยูร้อย สามสิบเนาะไอ้เนาะสามห้าเนาะ อ่าร้อยสามสิบห้าได้พี่น้องสำหรับผู้มัก สายหูฮินดูบาซินนะครับพี่น้องนะครับผม อ่าราคาอีกรอบนึงนะครับไอ้
เปิดไว้แสนห้าพันครับ
แสนห้าพันเบอร์โทร
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งศูนย์แปด
หนึ่งศูนย์แปด
เจ็ดหนึ่งสองหนึ่งครับ
เจ็ดหนึ่งสองหนึ่งนะครับขอบคุณหลายๆครับไอ้ โอ้ เบิ่งคนหุ่มหลายๆนี่มันต้องมีของดีแหละ นะครับ คักว่าบาทนี่จบกันไปครับนี่ เลี้ยวกันแล้วบ่
จบแล้วจบแล้ว
ไล่กันไหนล่ะครับนี่จบกัน
แสนแปดหมื่นห้าพัน
แสนแปดหมื่นห้าพันผู้ใดเป็นเจ้าของไม่แบบนี้
นั่นนี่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 เบิ้งเบิ้งหน้าเพิ่นนี่ท้ายเออผู้จับ
อ๋อแสนแปดหมื่น ห้าพันนะครับผม เอานะครับสำหรับผู้อยากต่อยอดน้ำไอ้เพิ่นนะครับผมเดี๋ยวผมขอเบอร์โทรให้นะครับผมลูกพ่อได้ไอ้นี่
สามหนึ่ง
ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง ครับพี่น้อง เนี่ยมานางมาใช้กองโจโก้ใช่ไหมนะครับ
กองโจโก้นั่นแหละ
ขากว่าบาทนี่แม่ทองอีกไม่บาทนี่
เนี่ยได้ยี่สิบสองมือครับ
ยี่สิบสองมือพ่อไหนครับ
เนี่ยต่อเคฟสามหนึ่งได้ยี่สิบสองมือ
อ่า เค เอฟ สามหนึ่งในยี่สิบสองมือทองที่สองนะครับแม่ลอยเท่าไรครับส่วนสูง
ร้อยห้าสิบห้าอยู่หรอครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบห้าได้อยู่นะครับพี่น้อง นะครับ เอาสำหรับผู้อยากให้กำไรอ้ายเพิ่นนะครับพี่น้องนะครับฝากเบอร์โทรนะครับอ้าย
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
แปดหนึ่งแปด
แปดหนึ่งแปด
สี่ห้าห้าสองครับ
สี่ห้าห้าสองนะครับอ่านำไปเบิ้งตัวจริงนี่อยู่อำเภอไหนแบบนี้
อำเภอธวัชบุรีครับ
อ่าทวัดบุรีครับพี่น้องนะครับ ครับ เอาเด็ดเด็ดเลยครับพี่น้องนะครับผมแม่ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง ครับพี่น้องงามแห้งคูนี่
งามแห้งงามแห้งสีได้แห้งสีดี
เรื่องสีโอ้ลงตัวทุกตัวเลยครับแม่ก็ยังว่าสดดีนะครับขอบคุณหลาย
เอาของโหลไปน้ำก็ได้
ใส่นะครับว่า
นี่มันซื้อไปน้ำกัน
โอ้นี่ครับพี่น้อง
นี่ก็ซื้อซื้อตัวนี้คือกัน
แม่ลูกป่ะครับ
แมน
แม่ลูกนะครับผม
ครับนี่ก็เอาน้ำ
เอาครับลูกลูกตัวที่ไหนล่ะครับบัดนี้
ลูกสองลูกสองลูกสอง
ลูกตัวที่สองเนาะอันนี้ลูกหลอดทุกคมโต
ลูกหยังบ่มาถามเพิ่นจ้อย
เอาว่าถามเพิ่นเนาะแต่ว่าเป็นลูกตัวเมีย
แมน แต่ว่าเก้าสิบซื้อครับเพิ่นว่างั้น
เอาเก้าสิบ
เก้าหมื่น
นะครับเอาของคุณพ่อเพิ่น นะครับผม
ว่าซื้อไป
เอาเก้าหมื่นเนาะตัวนี้
แม่นครับ
เอาเบอร์โทรได้พ่อบัดนี้
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งหนึ่งสอง
หนึ่งหนึ่งสอง
อ่าหนึ่งสองหนึ่ง
ห้าหนึ่งสองหนึ่ง
อ่า
พ่อว่าตัวลูกลูกตัวที่ไหนนี่
ลูกที่สองนี่
ที่สองเนาะแม่สี่สิบหกสี่สิบเจ็ดถึงห้าสิบส่วนสูง แม่สูงเท่าไหร่ สายตา
สิว่าหาสิบอยู่บ่พอ
เกือบห้าสิบอยู่เนาะ
ว่าถึงกับสวยหรอก
อ่าบ่ถึงกับสุยเพิ่นละ
ห้าสิบบวกห้าสิบบวก
<laughs> เอาครับของคุณพ่อมี่นะครับผมเพิ่นห้องไว้เก้าสิบเอาครับขอบคุณหลายครับพ่อ เดี๋ยวเห็นแม่สาวงามเด้อยังไปเบิ่งแม่สาวกันนะครับแม่สาวผู้ใดเนาะครับอ๋อของพ่อหนอมนะครับเอาสวัสดีครับพ่อ
ครับครับสวัสดี
เจ้าบาทละพ่อดี
ฮะ
หลายไปไหนครับ
บ่หลายนี่แม่นี่เปิดไว้เจ็ดเก้า
เจ็ดหมื่นกับอีกเก้าพันพี่น้องนะครับเจ็ดสิบเก้านะครับของพ่อหนอม
ครับครับ ราคา
อ่าง่วงงามนะครับทาง
ราคาพิเศษผู้ใดสนใจ
อำเภอเมืองมหาสารคามนะครับผมมีอีกโตบนนี้เอามา
โทรมาเลย เจ็ดเก้าก็บ่หมดเอาว่าสองตัวครับ
เอาเอาเอาตัวนี้คือในเมื่อนะครับเอาตัวที่เรียกผ่านไปเจ็ดสิบเก้าแม่สาว อายุประมาณสิบหก สิบเจ็ดเดือนครับพี่น้องนะครับสิบหก สิบเจ็ดเดือน นะครับ เอาลุกกันนะลุกกันนะเร็วเฮ้ย <laughs> เอาครับเจ็ดสิบเก้านะครับตัวนี้เอาแล้วแม่นี่ได้พ่อมาดิ หลายไปไหนพ่อ
เปิดไปสิบสองหาครับ
อ่าแสนสองหมื่นห้าพัน
เอฟสอง
นะครับ เอาตัวนี้ลูกพ่อได้พ่อ ผสมไป
ผสมแล้วผสมแล้วครับ
ใส่พ่อได้ไว้บัดนี้
ใส่บักวีโก้สองล้าน
วีโก้สองล้านได้จักรอบแล้วพ่อ
ยังไม่ทันได้รอบครับแต่สิบหกมือ
เอาครับเอฟ สอง บ่ครับเอา เอฟ สอง นะครับเปิดไว้แสนสองนะพ่อเนาะ เอาแสนสองครับพี่น้องนะครับเบอร์โทรติดต่อได้กับพ่อ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
ศูนย์ศูนย์หก
ศูนย์ศูนย์หก
หกสองหกสาม
หกสองหกสามนะครับผมขอบคุณในไลน์ครับผม
พอดอกม่วงงาม
<coughs> ของพ่อหนอมนะครับ เอานะครับ <coughs> ขออภัยพี่น้องนะครับโอ้ย โอ้นี่ครับงัวขาวเพิ่นขายไปแล้วนะครับเดี๋ยวเบิ้งแม่สาวของพี่เพิ่นเท่าไหร่ครับพี่แม่สาว เปิดไว้แสนสองแล้วอ่าแสนสองครับพี่น้องแม่สาวลูกพ่อได้แล้วครับ
กินเล่จ้ะ
ลูกสติงเล่สองศูนย์หนึ่งนะครับโบจัดจัดลอยอ่าสี่สิบบวกครับส่วนสูงอายุเจ็ดเดือนนะครับ
สิบห้าจ้ะ
สิบห้านะครับผมสิบห้าเดือนเอามาจากตัวครับ อ่าตัวเดียวนะครับผมอ่าสิบห้าเดือนแล้วพี่น้องแม่นี่หนึ่งแสนสองหมื่นเบอร์โทรเบอร์ได้ก็ครับ
ศูนย์เก้าจ้ะ
ศูนย์เก้า
เก้าเก้า
เก้าเก้า
สามแปด
สามแปด
สามสี่หนึ่งสาม
สามสี่หนึ่งสามนะครับผมอยู่ทางอำเภอ เมืองสารคามครับพี่น้องนะครับผมทางตำบลห้วยแองบ้านหน้าแพงนะครับขอบคุณหลายครับพ่อ ได้พ่อแล้วยังไปหาขอบคุณหลายครับผม แม่สาวจากบาทเนาะครับ เท่าไหรครับ
ห้าหมื่นห้าพันครับ
ห้าหมื่นห้าพันมันเห็ดเขาด้วยพี่น้องแม่สาวลูกพ่อได้ครับ
เค เอฟ
อ่า เค เอฟ สามหนึ่งหกแปด สามหนึ่งเจ้าเดือนนะพ่ออายุ เจ็ดเดือนครับพี่น้องนะครับเอางัวมาจากอำเภอไหนครับ อำเภอดอนจานเนาะ ดอนจานห้าหมื่น ห้าหมื่นห้าเบอร์โทรเบอร์ไหนก็ครับ ศูนย์เก้าสอง
สี่หนึ่งสาม
สี่หนึ่งสาม
หกเจ็ดแปดสี่
หกเจ็ดแปดสี่นะครับขอบคุณในไลน์ครับ นี่แม่ สาวหน่อยขายขายกันแล้วป่ะครับ
ว่าครับ
หลายไปไหนเนาะ
แม่นไป
หลายไปไหนล่ะครับเหลือลูก
ห้องสี่หมื่นครับห้อง
สี่หมื่นทวนทวนครับพี่น้องเอาเหลือลูกนะครับผม ประมาณจะเดือนนะครับ ห้าเดือนนะครับผมเอาลูกประมาณห้าเดือนเบอร์โทรเบอร์ไหนก็ครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สามเจ็ดห้า
สามเจ็ดห้า
หกหกหนึ่งเก้า
หกหกหนึ่งเก้านะครับเอาขอบคุณหลายๆครับผม อันนี้อยากเมียนะครับผม เอาเมียสาวเจ้าบาลาเมียสาว นะครับผมอันนี้ก็ครับ แสนหกนะครับผม ลูกพ่อไหนครับ อ๋อผสมเจ้าการเมืองไว้ อ่าลูกซี่ไว้ผสมการเมืองได้จักเดือนนะครับ อ่ากำลังจะผ่านรอบเนาะอ่ากำลังจะผ่านรอบ อ่าประมาณร้อยสี่สิบห้าได้อยู่ครับส่วนสูง เอานะครับ นี่ครับพี่น้อง เอานะครับสำหรับผู้ มักเมียสาวนะครับผมแสนหกนะครับ ตัวนี้นะครับ แสนหกซ้ำกันเนาะอ่าตัวนี้ก็แสนหกตัวนี้ลูกพ่อไหนครับ อ่าลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง นะพี่น้องนะครับผมแสนหกเจ้าเดือนแล้วครับตัวนี้ เก้าเดือนกว่าๆนะครับผม ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง ครับพี่น้องนะครับแสนหกคือกันตัวนี้เก้าเดือนกว่าๆนะครับเบอร์โทรติดต่อได้ครับไอ้ ศูนย์เก้าแปด หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ห้าสองหนึ่งสี่เอาครับขอบคุณหลายๆครับผมอยู่อำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องนะครับคู่แม่ลูกในห้องไผ่นอ ได้ครับพ่อ เดี๋ยวถามแม่ลูกห้องไผ่ละพ่อนี่ เจ้าบาทละครับแม่ลูก เจ็ดหมื่นห้าครับนะครับลูกผู้ให้แม่ครับ
ลูกตัวแม่ครับ
อ่าลูกตัวแม่เนาะลูกพ่อใดครับตัวนี้ อ่าลูกซี่ไหวศูนย์กับหกได้ลูกขึ้นในเบื้องนะครับผม ครับลูกตัวที่ไหนครับ ตัวที่สองสามในท้องเนาะ ลูกตัวที่สองนะครับอันนี้ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก
ตัวที่สามก็สอดไว้ได้เดือนหนึงแล้ว
อ่าตัวที่สามผสมในเดือนหนึ่งเนาะใส่อ่าวินบ่ครับ อ่า ซี วาย หนึ่งสองสองนะครับผมอ่า ซี วาย หนึ่งสองสอง นะครับอ่า ซี วาย หนึ่งสองสองวันที่สิบ
สิบเก้าครับ
สิบเก้าธันวาหกสี่นะครับ เอาราคาเปิดไว้หลายไปเลยครับ
เจ็ดสิบห้าครับ
อ่า
เจ็ดหมื่นห้าพัน
เจ็ดหมื่นก็อีกห้าพันครับพี่น้องโอ้พี่น้องคู่นี้พ่อเอานะครับแม่ร้อยเกือบร้อยสี่สิบห้าอยู่พี่น้องนะครับลูกซีไว้ แม่ก็ใส่ซีไว้หนึ่งสองสอง
ครับ
เจ็ดหมื่นห้าพันเนาะ
ถูกต้องครับ
อยู่อำเภอไหนครับ
สุวรรณภูมิครับ
สุวรรณภูมิเบอร์โทรนะครับไอ้
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
แปดสี่หก
แปดสี่หก
สองหก
สองหก
สองหกห้าหก
สองหกห้าหกครับพี่น้องนะครับผมเอาครับบ่มีตำหนิหมองไหนเนาะ เอาขอบคุณหลายๆครับผมนะครับแม่ลูกคู่นี้พ่อเอาไปเลี้ยงครับพี่น้อง นะครับอาจจะซื้อสองได้สามพุ่นละพี่น้องค่าเจ็ดกว่านะครับค่าบ่แข็งนะครับสำหรับผู้ พ่อ
ไปแล้วบ่เสีย
จักบาทละพ่อนี่
ห้าเจ็ดครับ
ห้าหมื่นเจ็ดนะครับสำหรับผู้มัก ฮินดูบาซินครับพี่น้อง เอา ห้าหมื่น อ่าเจ็ดพัน เบอร์โทรเบอร์ไหนก็พ่อ เอาครับ แข็งแข็งเนาะคา เอาห้าหมื่นเจ็ดนะครับ อ่าศูนย์หกสี่ห้าสองหนึ่งห้าแปดหนึ่งแปดนะครับ ศูนย์หกสี่ ห้าสองหนึ่งห้าแปดหนึ่งแปดนะครับตาหน่อยบ้านในผสมแล้วพ่อ อ่าแม่สาวครับพี่น้องนะครับผมแม่สาวฮินดูบาซิน เอาร้อยหกสิบบวกนะครับส่วนสูง เดี๋ยวไปเบิ้ง
เงียนเงียน
ใส่ละพ่อ แม่ท้องมาพ่อ
ครับแม่ท้องประกันท้องครับ
ประกันท้องเจ้าเดือนละพ่อในท้อง
วันที่ยี่สิบเอ็ดสี่ครับ
อะไรครับ
ยี่สิบเอ็ดนี่สี่เดือนครับ
อ่ายี่สิบเอ็ดนี่ครบสี่เดือนนะพ่อเนาะ
ครับ
ท้องที่ไหนครับ
ท้องที่สองครับ
ท้องที่สองนะครับ
ผสมวินเชสเตอร์ไว้ครับ
อ่าผสมวินเชสเตอร์เก้าเก้าเก้าเนาะ
ครับ
เอาครับ ประกันท้องให้ด้วยครับพี่น้องตัวนี้ประกันส่วนอ่าส่วนสูงประกันที่จักจักเส้น
สี่สี่หาบวก
อ่าร้อยสี่สิบห้าได้พี่น้องล่ำเย้านะครับผมอันตัวผู้ทั้งหลังนี่เด้
โอ้ตัวผู้บ่จะเปิดสองมันว่ามั้งอ่ะ
<laughs> เอาตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่ก็พ่อ
เปิดไปเจ็ดหมื่นครับ
เจ็ดหมื่นนะครับรับประกันท้องสี่เดือน
ครับ
นะครับผมเบอร์โทรเบอร์ได้ก็พ่อ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สองแปดเก้า
สองแปดเก้า
แปดสามหนึ่งหนึ่ง
แปดสามหนึ่งหนึ่งนะครับขอบคุณหลายๆครับพ่ออำเภอไหนนอครับ
สุวรรณภูมิพอวิเชียรครับ
อ่าพอวิเชียรสุวรรณภูมินะครับผม นี่ นะครับมี หลายครับพี่น้องนะครับรับประกันท้องให้นะครับหางเง่าผัวบ่มีตำหนินะครับ อันนี้ของเพิ่น แม่ลูก โบดนี่เท่าไหร่เนาะครับนี่ของพ่อนี่จักบาทละพ่อ เจ็ดสิบห้าลูกผู้ให้แม่ เอาลูกตัวแม่นะครับแม่ขาวโบดนะครับผมลูกตัวเมีย เจ็ดหมื่นกับอีกห้าพันโอ้พ่อเอาไปเลี้ยงครับพี่น้องนะครับ แม่นั้นหนาลึกๆเลยนะครับพี่น้องให้ลูกสีแดงโบดคือกันนะครับพี่น้องไผว่างัวขาวยันบ่ให้ลูกแดงนะครับเบิ้งแม่นี่ครับพี่น้องต้องหาให้เบิดโบดทันทีเลยพี่น้องขอบหูดำ หน้าขาดำคอขาดำนะครับผมเครื่องดำ นะครับเอาไทยนะครับอันนี้ลักษณะการให้ลูกครับเบิ้งนะครับผมลูกนี่กับโบดจัดคือกันนะครับพี่น้อง เอา ราคาก็ถือว่า บ่แรงนะครับราคาเท่าไหร่ก็พ่อ
ราคาเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าเบอร์โทรติดต่อ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์เจ็ดสอง
ศูนย์เจ็ดสอง
ห้าหนึ่งหกหนึ่ง
ห้าหนึ่งหกหนึ่งอยู่อำเภอไหนก็ครับ
เชียงยืนครับ
อำเภอเชียงยืนสารคามครับพี่น้องนะครับขอบคุณหลายๆครับผม เชียงยืนมหาสารคามนะครับพี่น้อง นะครับ แม่สาวจักบาทละไอ้ เก้าสิบห้านะครับพี่น้องนะครับแม่สาวตัวนี้ร้อยเกือบร้อยห้าสิบบวกนะครับผมผสมมาไปครับ ท้องว่างเนาะ เอาลูกพ่อไหนเพิ่นว่า
เพิ่นว่าบ่แดงจริงวะ
เอามดแดงเนาะ นะครับผมราคาจักอีกรอบหนึงได้
ครับเก้าสิบห้าครับ
เก้าสิบห้าเบอร์โทรติดต่อไหนก็ครับ
ศูนย์หกสามครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หนึ่งเจ็ด
ศูนย์หนึ่งเจ็ด
เจ็ดศูนย์สองแปด
เจ็ดศูนย์สองแปดนะครับอยู่อำเภอได้
โกสุมนี่ครับ
โกสุมเนาะขอบคุณหลายๆครับผมเกือบร้อยห้าสิบสำหรับผู้มักแม่กระทบสูงใหญ่ครับพี่น้องนะครับผิดหวังแน่นอนนะครับตัวนี้ แม่กระทบสูงใหญ่นะครับสำหรับผู้มัก นะครับเอาสำหรับผู้มักงัวโค้งบัดนี้นะครับผม จักบาทละพ่อแม่ขาวดิ อ่าสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ตัวคู่กันนี่เด้อพ่อ
อันนี้หาหาหาสิบเก้าครับ
อ่าตัวนี้ห้าสิบเก้าครับพี่น้องนะครับแม่ฮินดูบาซิน นะครับสูงใหญ่เบอร์โทรพ่อเบอร์ใดก็ครับ
อ้าวเบอร์โทรเนี่ยเพียว เพียวเบอร์โทรมาเนี่ย
เอานะครับผม ศูนย์เก้าศูนย์ อ่าห้าเก้า
สองห้าเก้าเก้าสี่
สองห้าเก้าเก้าสี่ครับพี่น้องคู่นี้นะครับสำหรับผู้มักโค้ง สูงใหญ่นะครับอยู่อำเภอไหนล่ะพ่อ
อำเภอเชียงยืนครับ
เชียงยืนนะครับเอาสำหรับผู้มักแมกสูงโค้งใหญ่ๆถามมาหลายนะครับเอารุ่นร้อยห้าสิบขึ้นนะครับนี่รุ่นนี้บ่ผิดหวังแน่นอนคาซีนะครับคาหานี่ครับบ่แข็งปานใดนะครับได้โค้งใหญ่นะครับไปเลี้ยงไปขุน เอา เอาเบิ้งแม่ลูกนะครับจักบาทละครับผมแม่ลูกคู่นี่ หกสิบเอ็ดห้าร้อยแม่ลูกผูนะครับหกหมื่น หนึ่งพันห้าร้อยนะครับลูกแรกไว้ เบิ้งครับถูกขาลูกอ้าวใหญ่หนาดีนะครับ หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเบอร์โทรไปได้ก็ได้
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
แปดสามหก
แปดสามหก
ศูนย์ห้าเจ็ดหก
ศูนย์ห้าเจ็ดหกนะครับขอบคุณหลายๆครับผม คู่แม่ลูกนะครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวน้ำเพลินไปเลี้ยงติดต่อมาเบิ้งนะครับมานี่ยับเบิ้งคู่หน่อยๆไปเรื่อยๆครับพี่น้องถ่ายคลิปนะครับเจ้าบาทละพ่อคู่แม่ลูก
เพิ่นเพิ่นเพิ่นสามเพิ่นเพิ่น
โอ้ย ลูกมันจะเอาเศร้าสามเอาตัวแม่ดิเด้
สี่สิบห้าครับ
ตัวแม่นี่สี่สิบห้าครับพี่น้อง นะครับเบอร์โทรเบอร์ใดก็พ่อบาดนี้
บ่มีกันแม่
บ่มีเบอร์โทรป่ะพ่อเอาขอบคุณหลายๆครับพ่อนะครับโอ้ยฝนตกพี่น้องบาดนี้เอา ฝนก็มาตกลิ้นใส่กันละบาดนี้ <laughs> ฝนบรรยากาศในตลาดพี่น้องฝนมาแล้วบาดนี้ เอาไทยจัก นาทีก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวอุปกรณ์ถือน้ำนะครับ จักบาทนอครับแม่ลูกพ่อ ต่ออยู่อ๋อผลต่อกันอยู่นะครับเอาขอบคุณหลายๆครับผม แม่ลูกของไผ่ล่ะครับคู่นี่ ได้ล่ะ
ตอนนี้ของไฟไหม้ไฟไหม้
อ๋อ
ออนไลน์จังหวัดนั่นน่ะ
โอ้แม่ลูกฝนตกครับพี่น้องขออภัยหลายนะครับจักบาทละพ่อ เก้าสิบเก้าสิบห้าครับพี่น้องแม่ลูกแดงๆนี่แหละครับ เก้าหมื่น ห้าพัน ลูกแรกป่ะพ่อ
แรก
ลูกแรกเก้าหมื่นห้าเบอร์โทรเบอร์ได้ก็พ่อ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สี่สองศูนย์
สี่สองศูนย์
เจ็ดสามตัวเจ็ดเจ็ด
เจ็ดสามศูนย์เจ็ดครับพี่น้องเก้า
ศูนย์ศูนย์ศูนย์อีกตัวหนึ่ง
อ่าเอาอีกรอบนึงนะพ่อ เบอร์โทรอีกรอบนึงนะ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สี่สองศูนย์
สี่สองศูนย์
เจ็ดสามตัวศูนย์ตัวไทย
อ่าเจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์นะพ่อเนาะ
แม่น
เอาครับคู่นี้เปิดไว้เก้าสิบห้านะครับของพ่อเพิ่น นะครับ เอานะครับ เดี๋ยวปิดคลิปแม่ลูกงามๆอีกจักตัวนะพี่น้องนะครับเห็นแล้วนะครับ เอาเดี๋ยวเบิ้งแม่ลูก ตัวนี้ของไผ่เนาะครับเสียจัดๆนี่ จักบาทแล้วครับ หลายไปไหนแล้วครับตัวนี้ ขายแล้วนะครับของพ่อเพิ่นไปหลายไปไหนแล้วพ่อ แปดสิบห้านะครับเอาเบิ้งแม่ลูก โอ้ โอ้ แม่ลูกไผ่ล่ะครับนี่ ใช่ล่ะเจ้าของเพิ่นเจ้าของแม่ลูกเป็นไผ่ล่ะ ไม่เห็นเจ้าของ <laughs> เอาไม่เห็นเจ้าของครับพี่น้องนะครับอันนี้แม่ลูก ว่าดิปิดคลิปเอาฝนตกแล้วนะครับเอาปิดคลิปไปทำนี้ก็ได้ครับพี่น้องนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมตลาดบรรหันสิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกห้าครับพี่น้องนะครับบรรยากาศในตลาดเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ้งงัวผูสำหรับผู้อยู่ในงัวผูงัว ขุนนะครับผมว่าจะปิดคลิปแม่ลูก มาท่านละพี่น้องนะครับฝนมาแล้วนะครับจากลาพี่น้องไปทำนี้ก็ได้ครับผมสวัสดีครับ